สวัสดีครับก็อยู่กับผมเจคกันดั้มอีกเช่นเคยครับก็อยู่ในเกม LINE RANGERS นะครับ ก็มาอยู่กับ เป็นอีกหนึ่งใน ID สร้างใหม่แล้วกันนะครับสำหรับเล่นใหม่ช่วงนี้สำหรับมหาศึกคนชนเทพนะครับสำหรับ collabo แต่นี้มันมีตู้เพิ่ม rate ธาตุไฟมาก็เลย โอ้มูลดุริยาง เก่งวะอ๋อธาตุไม้ไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ยไม่ได้เล่นนานแล้วก็คงเก่งอยู่ละมั้งผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะ อยากได้ตัวแบบว่าที่มันปั้นเป็น9ดาวได้นะถึงแม้ว่าจะไม่มีปัญญาในการปั้นเถอะเพราะว่าเป็น ID ค่อนข้างจะใหม่อยู่เลยนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้มากโอ้โห เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่ปะ อุ้ยใช่น้องปะวะไม่ใช่มั้ง หลักๆที่อยากสุ่มไอ้สำหรับตัวตู้ไฟอันนี้นะครับเพิ่มโอกาสได้รับ unit ธาตุไฟยอดนิยมก็จะเป็นพวก ไอ้ตัว มูลจระเข้ก็ดีแซลมอนไอ้ ปลากระทงก็ดีนะครับหรือจะเป็นไอ้ซาลี่แซลมอนก็ดีนะครับเป็น unit ที่ เก่งไม่เก่งน่าจะเก่งแหละครับแล้วก็เป็น unit ที่สามารถเป็น9ดาวได้นะครับทำได้ก็มีอยู่แค่ตัวจระเข้แล้วก็ซาลี่แซลมอนนะครับบาวบาร์บีคิวไปดิมันก็ unit ธาตุไฟนะครับแต่มันยังเป็น no life ธาตุอยู่เนาะก็ที่ได้อันนี้เป็นสำหรับ ID เริ่มใหม่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับซาลี่9ดาวอะไรอย่างนี้มานะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ต่อมาก็จะมาอยู่ใน ส่วนการสุ่มหาตัว เกียร์ Equip นะครับ200เพชรที่สะสมมาสำหรับเล่นมาจนขนาดนี้นะครับ ID สร้างขึ้นมาในช่วง 7-8 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการสุ่ม โอ้ย โอ้โห อายา เกลือจะจัดเลยนะ โอ้โหแต่ละชิ้น หวังพึ่งไม่ได้เลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย สุ่มเกลือก็จะเกลือในไอ้สุ่มเกียร์ก็จะเกลืออย่างนี้นะ มันเอียงก็ได้เล่นจะมาถึง master เวล21เลยนะครับตัวละครทีมผมก็หน้าตาประมาณนี้นะไอ้ฝั่งโซนขวานี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้ปั้นเอามาหาตัวสะสมคอลเลกชันเอาปลดล็อกเอาเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ยังไงก็ได้เลยครับอยู่แล้วนะครับสำหรับ ซีรีส์ agent เขียวเนี่ยก็เหลือแค่ทำการ อีโวกลายเป็นระดับ ultra นะครับสำหรับตัว อีโวเป็นระดับ hyper นะครับสำหรับตัวซีรีส์ agent เขียว หน้าตาตัว unit แล้วก็ equip ที่ผมใส่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ item นะก็ที่จะดีหน่อยก็จะมีตัวนี้นะกระบอง อันนี้นิรวานที่ได้มาอันนึงนะครับ ก็สำหรับตัวละครที่ผมเริ่มเล่นมาแล้วก็ใส่ equip ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวมหาศึกคนชนเทพ collab ที่สามารถสุ่มได้ในช่วงนี้นะ ส่วนซีโร่ฟุคุมันก็แจกจากตัว puzzle เลยนะครับถ้าเกิดเก็บสะสมครบที่เหลือก็สุ่มได้แล้วก็ไปแลกเอาตามจุดแลกต่างๆของภายในเกมนะครับไอ้พวกเกียร์ equip ก็ที่จะดีๆก็จะมีตัวเนี่ย โมสุแกงเลียวนาแล้วก็ตัว กระบองนิรวานเลยนะครับ2ชิ้นเองนอกนั้นก็สุ่มมา กี่ครั้งว่ากี่ step เราไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยสำหรับเริ่มเล่นใหม่อย่างผมเนี่ยสุ่มไปทั้งหมด10รอบแล้วนะครับสำหรับ Equip เนี่ย Special Gear 5+1 เนี่ยนะครับโอ้แล้วก็สุ่มอีก5ครั้งเกิดสะสมเพชรทันก็สามารถมีลุ้น 6-8 ดาวเลยนะครับแบบสุ่มมานะไม่ได้ล็อก เจาะจงส่วนสำหรับอันนี้ ตัว สำหรับตัวเฮราเคสหรือจริงๆสำหรับมหาสกลเจเน่ก็คือตัวเฮอร์คิวลิสเนี่ย ตอนนี้ถ้าผมจะทำผมสามารถทำเป็นดาวฟ้าเลยนะ ถ้าว่าฉันจะทำอ่ะแต่ใจผมจะทำเป็น hyper มากกว่าไอ ultra เนี่ยไม่ค่อยอยากทำนะเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นไอตัว hyper เนี่ยก็จะได้ตัว ไอ option สำหรับสร้างร่างคนมาเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บสะสมตัวพวกโจตินะแต่ยังเก็บไม่ครบบวกกับขนนกมันหมดแล้วนะครับช่วงนี้ การตัดไปดีเริ่มใหม่ก็ประมาณนี้เลยนะ แต่ตี PVP สักทีนึงแล้วกันครับ unit ตัวละคร PVP ที่เรามั่นใจว่าเราชนะได้แต่ชนะในที่นี้ไม่ได้ว่าจะชนะตัว อัตราการเร่งของขีปนาวุธของอีกฝั่งนะครับเดี๋ยวเขาดูนะไม่ทันไรผมก็โดนขีปนาวุธจ่อหัวก็แตกกันเนี่ย ประเด็นเลยนะครับ สำคัญเลยเนี่ยขีปนาวุธเนี่ยสำหรับ คนที่เขาปล่อยให้มันตัวขีปนาวุธเลเวลสูงๆนะ ไม่ค่อยถนัดกับการเล่นคอมเลยปกติก็เล่นผ่านมือถือนะครับแต่ว่าตัวมือถือที่ผมเอาไว้เล่น Ranger สำหรับ ID นี้มัน มีปัญหาตัวเชื่อมต่อ ไอภาพโอนถ่ายภาพนะครับมันเชื่อมกับคอมไม่ได้ผมก็เลยต้องมาเล่นในคอมแล้วในคอมผมก็ไม่ค่อยถนัดจิ้มอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ มันไม่ มั่วดิ ถ้าจิ้มแบบว่าเล่นมือถือนี่ผมกดยับยับยับย้ำยับยัดเลยนะแบบว่า ลนอ่ะ ไง เห็นไหมครับนี่ก็พอจะสู้ได้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเรายื้อขีปนาวุธของอีกฝั่งไหวนะสำหรับไอดีอย่างผมนะเพราะว่าเนี่ย <laughs> เล่นใหม่ได้8วันของก็มีไม่เท่าไหร่นะถ้าเกิดมีเสียงฝนแทรกไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันก็อย่างที่ทราบกันนะช่วงนี้มันหน้าฝนทำไงได้ทำใจอย่างเดียวไม่ไฟดับตอนช่วงอัดคลิปนี่ก็ดีของเทเลยนะครับเนี่ย ไงถ้าโดอย่าบอกแล้วนะคนอย่างผมเนี่ยต้องตีกับคนที่เรามั่นใจว่าจะชนะได้กับตัวละครและอีควิปประมาณนี้นะอย่าไปตีสูงกว่านี้เลยตีสูงกว่านี้ก็เสียกับนกฟรีๆก็มาต่อกับการสุ่มเกียร์2รอบสุดท้ายเลยนะครับสำหรับการที่ผมเว้นช่วงจากไอตัว คลิปก่อนเลยนะครับคือจริงๆมันรวมคลิปกันกับคลิปนี้แหละแต่ว่าครั้งก่อนมันหมดไอตัว rate up พอดีแล้วผมก็เลยรอ rate ใหม่มาบวกกับว่า สะสมวัน สุ่ม login ครบด้วยนะครับก็ได้เพชรมาประมาณนี้ได้อีก2รอบยังไม่ได้สุ่มการันตีนะการันตีต้อง15ครั้งตอนนี้ผมได้แค่10ครั้งเพิ่ม2รอบนี้ไปก็เป็นอีก2ครั้งก็เป็น12ก็ยังขาดอีก600เพชรนะครับน่าจะหาไม่ทันแล้วนะครับสำหรับตัว Global รอบนี้นะ สักชิ้นได้ไหม ได้โปรด อุ้ย6ดาว6ดาว ว้า ยังนะครับมันมีแต่6ดาวอะไรก็ไม่รู้นี่ ยังไม่ถูกวัตถุส่งนะเห็นคนอื่นก็สุ่มกันในกลุ่มเฟซเนี่ยโอ้โห8ดาว7ดาวออกกันบึมผมนี่ยังไม่ออกนะ สุ่มตัวตู้ rate up เหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าสุ่มตัว ตู้รวมเกียร์ปกติก็ได้นะคอลโบไม่ต้อง rate up ก็ได้แต่ผมเชื่อมันใน rate up นะครับ แต่หมดความเชื่อมั่นไปวันนี้แหละครับก็ตามนี้เลยนะครับโอ้โห สุ่มไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ได้เลยเลยนะครับต้องใส่ข้าวหลังต้องมาสุ่มนอกไอตัวนอกเลทแล้วล่ะดูจากทรงนะเพราะว่าผมยังมีโอกาสหา60เพชรทันนะก่อนโคลาโบมันจะออกนะครับในช่วงเนี่ย สิ้นเดือนเวลา10 โมงเนาะน่าจะพอทันหา6ทันหาอีก60เพชรได้นะส่วนสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับรวมกับคลิปก่อนด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ